พร้อมหรือยังลูกรักแห่งองค์พระพิฆเนศกับเทศกาลคเนศจตุรถี ปีนี้ตรงกับวันที่ 7 ถึง 17 กันยายนนี้ค่ะ โดยมีคติความเชื่อว่าคเนศจตุรถี พระองค์จะเสด็จมายังโลกมนุษย์ เพื่อประทานพรแด่สาวกที่ทำการบูชาต่อพระองค์ ผู้ศรัทธาแห่งพระองค์ ย่อมไม่พลาดในเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งองค์พระพิฆเนศค่ะ ร้าน Deva Ladoo และทีมงานพร้อมสุดๆ บอกเลยค่ะ จัดเต็มขนมไหว้เทพทุกสูตร ลาดูโมทกะ เซ็ตโปรโมชั่นแบบครบชุด ครบเซตของไหว้ของบูชา องค์บูชา ของถวาย ธูป เทียน กำยาน งานทองเหลือง องค์เทพนำเข้าอินเดีย และอื่นๆ อีกหลายกระดอกกระเดี่ย จัดเต็มครบครบหน้าร้าน Deva Ladoo ที่นี่พร้อมบริการอยู่ที่ช้างคาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็พร้อมส่งแบบด่วนๆ ทั่วประเทศ ทีมงานของเราพร้อมบริการค่ะ รีบสั่งรีบจองเข้ามานะคะ ช่วงเทศกาลออเดอร์ล้นๆ แน่นๆ ทุกปี คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดขนมของไหว้จากร้าน Deva Ladoo ค่ะ กดสั่งที่ตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะคะ กดสั่งทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ในช่อง Deva Ladoo มีคลิป 8 ขั้นตอนบูชาในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี โดยอาจารย์เบสทินกร ทำตามได้ง่ายๆ แบบ happy happy ค่ะ รวมถึงคลิปบทสวด เกร็ดความรู้อีกมากมายค่ะ บูชาแบบมีความสุข บูชาไปกับร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมาค่ะ หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ